ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายเกี่ยวกับ Skibidi Toilet EP ที่ 79 มาแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับซึ่ง เอาข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อนดีเอาข่าวร้ายก่อนไหมแล้วค่อยจบด้วยข่าวดีจะได้จบแบบ happy ending งั้นก็มาเริ่มที่ข่าวร้ายกันก่อนเลยนะครับจากเดิมเนี่ยที่พวกเราน่าจะได้ดู EP ที่ 79 กันในวันนี้นะจากกำหนดเดิมของคุณบูมเนี่ยก็กลับกลายเป็นว่ากำหนดการมันถูกเลื่อนออกไปนะครับจากข้อความแชทของช่อง iBio 75 ที่แชทไปถามคุณบูมนะครับว่าตอนนี้มัน weekend แล้วคุณบูมจะปล่อยผลงานได้ยังอะไรประมาณนี้นะซึ่งทางคุณบูมก็ตอบกลับมานะครับว่า ต้องขอโทษด้วยนะผมคิดว่ามันยังเร็วเกินไปเพราะตอนนี้เนี่ยผมมีแผนจะเพิ่มฉากใหม่ที่มีความยาวประมาณ1นาทีลงไปใน EP นี้และนั่นก็คือเหตุผลที่ผมยังทำ EP นี้ไม่เสร็จและผมคาดว่าเราน่าจะยังไม่ได้ปล่อย EP ใหม่ในสุดสัปดาห์นี้หรอกนะแต่ก็น่าจะได้ดูในสัปดาห์หน้านุ่นเลยอย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการชดเชยวันนี้อาจจะมีภาพ spoil หลุดออกมาบ้างแล้วนะซึ่งข่าวร้ายก็ตามนี้เลยนะคุณบูมได้บิดเราไปเป็นสัปดาห์หน้านะครับเนื่องจากว่าคุณบูมเนี่ยได้มีการเพิ่มฉากใหม่ที่มีความยาว1นาทีหรือมากกว่านั้นนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเช้าวันอาทิตย์ไม่ก็คืนวันเสาร์นะครับแล้วอย่างที่คุณบูมได้พูดไว้เลยนะคุณบูมได้ปล่อยภาพ spoil ออกมาแล้ว4ภาพด้วยกันนะครับซึ่งนี่ก็คือข่าวดีในวันนี้นะกับภาพ spoil ทั้ง4ภาพนี้เลยเอาละเรามาดูภาพแรกกันก่อนเลยไหมซึ่งก็คือเดี๋ยวภาพนี้เลยนะครับผมเป็นภาพของ cameraman คนหนึ่งที่ยืนอยู่หน้าประตูนะแล้วจากภาพนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรสำคัญมั้งยกเว้นตรงส่วนหัวของพี่แกนะที่ดูเหมือนว่าจะมีการติดตั้งอุปกรณ์อะไรสักอย่างเป็นสายไฟปะไม่รู้เหมือนกันนะมันเป็นเส้นๆอยู่บนหัวของพี่ cameraman คนนี้นะครับซึ่งก็เดี๋ยวไม่น่าจะสำคัญอะไรมั้งข้ามไปภาพที่2เลยนะครับผมในห้องที่2เนี่ยดูเหมือนจะเป็นห้องควบคุมที่อยู่ในฐานทัพของฝ่าย cameraman ไหมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันกลายเป็นฐานทัพที่รวมเหล่า Skibidi Toilet เข้ามาทำงานในนี้ด้วยแล้วไงและจากภาพนี้เนี่ยตรงกลางเลยนะครับเราก็จะได้เห็นกับอนุสาวรีย์ที่คาดว่าน่าจะเป็นพี่พันเจอร์แมนหรือพี่คริโตะสุดหล่อเท่ที่ได้จากเราไปแล้วนะครับสังเกตจากอาวุธไม้ดูดซ่วมคู่ที่พี่แกถืออยู่ในมือนะแล้วจากอนุสรณ์พี่พันเจอร์แมนในภาพนี้เนี่ยก็แอบคิดถึงอนุสรณ์ของเหล่า Skibidi Toilet ไม่ได้นะครับไม่รู้ว่าคุณผู้ชมยังจำกันได้หรือเปล่านะใน EP ที่ 9 ของ Skibidi Toilet เนี่ยมันก็มีอนุสรณ์ของเหล่า Skibidi Toilet ด้วยเช่นกันนะครับเป็นการสักการะบูชา Skibidi Toilet ตัวแรกจาก EP ที่ 1 นั่นเองนะซึ่งโมเดลของฐานรูปปั้นเนี่ยก็โมเดลเดียวกันเลยนะครับผมและนอกจากรูปปั้นของพี่คิริโตะที่ยืนตั้งงานกลางห้องแล้วเนี่ยตรงด้านซ้ายนะครับเราก็จะได้เห็นกับวัตถุที่คล้ายๆกับตู้คอนเทนเนอร์ปะซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะว่าตู้คอนเทนเนอร์นี้เนี่ยมันจะเป็นโปรเจกต์ลับของปู่วิทย์ที่ทิ้งเอาไว้หรือเปล่านะครับแล้วส่วนข้างล่างตู้คอนเทนเนอร์นั้นเนี่ยก็จะเป็นพี่ลาร์ด cameraman 3.0 นะไม่แน่ใจว่าเป็นพี่เฟสหรือเปล่านะครับยืนหันหลังให้กับเราอยู่นะแล้วนอกจากนั้นนะครับตรงประตูที่อยู่ข้างหน้ารูปปั้นพี่คิริโตะเนี่ยดูเหมือนจะมีไฟแดงๆใช่ไหมซึ่งก็น่าจะเป็นสัญญาณแจ้งเตือนนะครับเพราะว่าจากภาพ spoil ในชุดก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็รู้กันไปแล้วใช่ไหมว่าฐานทัพของฝ่าย Cameraman เนี่ยกำลังจะถูกเหล่าแอสโตบุกนะครับส่วนจุดอื่นๆในภาพนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเป็นพิเศษนะดังนั้นเนี่ยเราข้ามไปภาพ spoil ภาพที่ 3 กันเลยนะครับซึ่งในภาพที่3เนี่ยก็ยังอยู่ในห้องห้องเดิมเลยนะแต่ว่าจะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับและในมุมนี้เนี่ยเราก็จะได้เจอกับ Senior Scientist Cameraman ที่ยืนคุยกับพี่ Detective Cameraman ยอดนักสืบอยู่นะครับแล้วก็มีพี่ Speakerman ชุดดำอีกคนหนึ่งนะซึ่งดูจากสิ่งที่พี่ Detective ถืออยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นอุปกรณ์สื่อสารอะไรบางอย่างนะครับแต่ว่าหน้าตามันเนี่ยเหมือนกับแผ่นขนมปังแครกเกอร์คุกกี้มากเลยนะแล้วนอกจากนั้นนะครับตรงเสาเนี่ยมันก็มีสัญญาณไฟสีแดงที่แจ้งเตือนสว่างออกมานะซึ่งคาดว่าไทม์ไลน์เนี่ยมันน่าจะเป็นเวลาเดียวกันกับภาพ spoil ก่อนหน้านี้นะครับแล้วนอกจากนั้นนะหากคุณผู้ชมสังเกตดีๆเนี่ยข้างหลังของ Senior Scientist Cameraman นะเราก็จะได้เจอกับน้องทีวีวูแมนนะครับซึ่งสาเหตุที่ผมมั่นใจว่าเธอคือน้องทีวีวูแมนเนี่ยนั่นก็เพราะว่าเราจะได้เห็นกับอาวุธแหลมๆสีชมพูชมพูม่วงๆของเหล่าทีวีแมนใช่ไหมแล้วก็นั่นก็คือจอทีวีนะครับเป็นจอทีวีที่มีเสารับสัญญาณเว้ยซึ่งในกลุ่มของทีวีแมนตัวละครที่มีเสารับสัญญาณเหมือนหนวดแมลงสาบแบบนี้เนี่ยก็น่าจะมีแต่น้องทีวีวูแมนแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับถัดไปครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้เนี่ยเพราะว่าด้านบนนั้นเราก็จะได้เห็นกับอุปกรณ์อะไรบางอย่างนะกลมๆที่เรืองแสงสีเหลืองส้มอยู่นะครับซึ่งข้างในไอ้วงกลมนั้นเนี่ยมันดูเหมือนจะเป็นโถส้วมปะรูปร่างคล้ายๆกับโถส้วมเลยนะครับอาจจะเป็นการอัปเกรดโถส้วมให้กับฝ่าย Skibidi Toilet ก็ได้นะถัดไปครับยังมีอีกข้างหลังกลุ่มตัวละครที่กำลังยืนคุยกันอยู่ข้างหน้าเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับเก้าอี้สีขาวนะซึ่งไอ้เก้าอี้สีขาวเนี่ยมันก็น่าจะไม่ใช่จุดสนใจอะไรนะเพราะว่าจากภาพ spoil ก่อนหน้านี้มันก็มีเก้าอี้สีขาวแบบนี้อยู่เต็มห้องนี้ไปหมดเลยนะครับแต่ว่าเก้าอี้สีขาวในภาพนี้เนี่ยมันดูมีความตั้งใจเป็นพิเศษนะในการหันมายังตากล้องนะครับซึ่งก็แอบสงสัยไม่ได้นะว่าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ของ Secret Agent หรือ Shape Shifter หรือเปล่าที่แปลงกายเข้ามาแฝงอยู่ในฐานทัพนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ใน EP ที่ 77 ใช่ไหมมันก็มีตัวละครมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยที่คล้ายๆจะเป็นตัวละครในกลุ่มของ Secret Agent แอบแฝงเข้ามาแล้วนะครับหากเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Shape Shifter ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับ ส่วนนอกนั้นเนี่ยนอกจาก Skibidi Toilet ที่ดูเหมือนจะเป็นโถส้วมผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษนะครับสำหรับภาพนี้นะดังนั้นเนี่ยเราไปดูภาพ spoil ภาพสุดท้ายกันต่อเลยนะครับซึ่งในภาพสุดท้ายนี้เนี่ยแน่นอนเลยว่ามันก็คือทางเข้าของฐานทัพ Cameraman ใช่ไหมแล้วดูจากเศษเหล็กเศษชิ้นส่วนเศษหัวของเหล่าส้วมแล้วก็เปลวเพลิงที่อยู่ข้างหน้าฐานทัพเนี่ยดูเหมือนจะผ่านการต่อสู้มาแล้ว1ยกนะครับซึ่งคนที่ออกมารับศึกกับเหล่าแอสโตเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะครับก็คือพี่เบอร์เซอร์เกอร์หรือพี่ก้ามปูนะครับที่อยู่ด้านซ้ายใช่ไหมส่วนด้านหน้านั้นเนี่ยก็คือไมเคิลแจ็กสัน Skibidi Toilet และด้านขวานั้นแน่นอนเลยว่าน่าจะเป็นเจ้ามาเฟียนะครับซึ่งเป็น Semi Titan ของเหล่า Skibidi Toilet นะครับผมและหากถามว่า Semi Titan คืออะไรเนี่ยก็คือตัวละครที่มีขนาดใหญ่รองลงมาจากไททันนั่นเองซึ่งคำว่า Semi Titan เนี่ยก็เพิ่งถูกเรียกอย่างเป็นทางการนะครับกับตัวละคร Executor ของฝ่าย Speakerman นะที่ดูจะคล้ายๆกับไททัน Speakerman ใช่ไหมแต่เปล่าเลยนะครับเขาเป็น Semi Titan นะไม่ใช่ไททันนะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยทางช่อง One More Animator ก็ได้ทัก message ไปถามคุณบูมนะว่ามันจะมีความเป็นไปได้ไหมที่เราจะได้เห็น Semi Titan จากเผ่าพันธุ์อื่นๆซึ่งคำถามนี้เนี่ยคุณบูมก็ตอบกลับมาเป็นรูปของเจ้ามาเฟียในสมัยที่ยังโดนตบหน้าแหกอยู่นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยใน EP ที่77นะไอ้เจ้ามาเฟียก็ transform ร่างนะครับกลายเป็น Semi Titan นะมีร่างกายอย่างพวก mutant นะครับซึ่งก็นับว่าเป็นตัวละครส้วมตัวที่2ในจักรวาล Skibidi Toilet เลยนะถัดจากอาเจดัชเชสนะครับที่แปลงร่างตัวเองจากโถส้วมธรรมดาเนี่ยให้กลายมาเป็น mutant ในภายหลังนะไม่เหมือนกับ mutant ตัวอื่นๆนะครับที่เปิดตัวมาเนี่ยก็กลายเป็น mutant มาเลยนะครับผมแล้วจากภาพ spoil ภาพนี้เนี่ยดูจากขนาดของพี่มาเฟียแล้วนะครับตัวใหญ่กว่าพี่ก้ามปูอีกนะครับออกมาช่วยปกป้องฐานทัพของฝ่าย Cameraman นะแล้วนอกจากนั้นนะครับตรงกำแพงฐานทัพเนี่ยหากเราซูมเข้าไปนะเราก็จะได้เจอกับ Cameraman เสื้อขาวปะที่ดูเหมือนจะกำลังบังคับอุปกรณ์ที่น่าจะเป็นปืนใหญ่มั้งน่าจะเป็นปืนใหญ่ที่อยู่หน้าฐานทัพนะครับคอยเดฟฐานไว้อยู่นะแต่ก็อย่างที่รู้กันนะจากภาพ spoil ที่เจดัชเชสนั่งอยู่บนตึกฐานทัพเนี่ยนั่นหมายความว่ากลุ่มของ G Squad ที่อยู่ในภาพนี้อาจจะพ่ายแพ้หรือเปล่านะแต่อ้อเกือบลืมเลยเรายังมีตัวละครลับอย่างพี่โรเบิร์ตอยู่ใช่ไหมที่สามารถแบกตูดของเจดัชเชสได้นะครับซึ่งตูดของเจดัชเชสเนี่ยตามที่คุณบูมได้บอกไว้เลยนะตูดข้างหนึ่งหนักถึง 500,000 กิโลกรัมอ่ะตูดสองข้างนี้ก็1 ล้านกิโลกรัมอ่ะโอ้โหโคตรจะหนักเลยนะครับผมซึ่งก็ต้องฝากความหวังไว้ที่พี่โรเบิร์ตแล้วแหละนะส่วนที่เหลือเนี่ยจากภาพ spoil ภาพนี้ก็ไม่มีอะไรที่ให้เราได้เก็บตกกันแล้วนะน่าจะหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับซึ่งหากผมตกหล่นข้อมูลตรงไหนไปเนี่ยพิมพ์เสริมไว้ใต้คลิปได้เลยและทั้งหมดนี้นะครับก็คือข้อมูลที่ผมจะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันนะถ้ายังไงเนี่ยคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับในสัปดาห์หน้านู้นเลยนะว่าคุณบูมจะปล่อยออกมาให้เราดูจริงๆหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่า น่าจะไม่เกินสิ้นเดือนนี้แหละได้ดูอย่างแน่นอนส่วนในวันนี้เนี่ยผม guywalker คงหมดเวลาแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในกันนะสวัสดีครับ
Finally, the Skibidi Toilet action figures are here. Bring the internet's biggest battle home with your favorite heroes. Built tough, armed heavy, made for action. Skibidi Toilet Deluxe figures in stores now. Get them before they're gone.